บรรยากาศแคมปิ้ง วันแคมปิ้งเราไปมานอนคืนนะครับมาตอนเช้านะครับ แม่ใส่ไม้หิวเข่าวตำบักฮุงจัดแล้วที่มื้อเช้านะครับทางไก่กำลังสิก่อไฟ เอาใส่หมดเนี่ยท้ายรถเลยบ่ใส่เนี่ยเนาะ หนังไฟไว้เพื่อไว้ครับพี่น้องเห็นว่าปกติอยู่กลางน้ำหมดแล้วนะครับ มากินข้าวปลาครับพี่น้องมานี่นะครับจะจวดนะครับ บรรยากาศคือเก่าคลองจินดาคือเก่าเฮ้าคือเก่านะครับ บรรยากาศคลองจินดาเห็นไหมบรรยากาศงามๆเดี๋ยวให้นั่งทางไก่ก่อไฟกัน แม่จะไป ไปกำลังเก็บฟืนมาหน่อยล่ะไปเก็บฟืนมาไป นี่ผลงานนะครับงานนมนัดนะครับกับลูกเบิด นะครับกินผ้าเขาผ้าเที่ยงนะครับช่วงเที่ยงอันนี้หาพอได้กินตอนเที่ยงนี่สินะครับ โอเคครับผมนี่บรรยากาศแต่พอถือว่า ได้หลายครับพอได้กินครับพี่น้อง
พอได้ขึ้นมา
นะครับให้แม่สายใบเพิ่น เสียบปลาบาน นี่เขาสิย่าง กินข้าวบ่ายๆกันนะครับพี่น้อง กำลังเป็นทานพอดีนะครับ ย่าง นี่ปลาสีย่างกินช่วงบ่าย ตำหุงต้มปลาก็ว่ากันไปครับพี่น้องคุณสร้างกันกำลังเด่นน้ำตุ้ยตุ้ย นุ่มหยัดอยู่ฝั่งทางพูนนะครับท่านมา ถ่ายเลยนะครับ เราจะได้ย่างปลากันครับบัดนี้ ผลงานนะครับก็ถือว่าได้หลายนะครับพอได้กินพี่น้องเลย พอได้กินพอได้นั่น แม่ใส่แม่เสียบตอด ปลานิ่นตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง3 ตัวย่างปลานะครับช่วงบ่ายๆนะครับรอให้เป็นทานก็แป๊บนึงนะครับ รอให้เป็นทานก่อน ตุ้มนุ่มดัด กำลังมาพี่เบิร์ดนะครับทานไก่เหรียญน้ำ ตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่นะครับ รอแป๊บนึงเดี๋ยวกินผ้าเขา ผ้าใบนะครับหากินกับปลาไปนี่ครับผมวันหยุดนะครับชุดชิวๆวันจันทร์นะครับ เดี๋ยวกินอย่างปลาแซ่บๆส้มตำต้มปลาเข้ามาเนี่ยคุณต้มปลาเข้ากันเต็มหม้อครับ บรรยากาศ ก็ดิมปลาของเราโอเคครับผม แล้วก็ติดตามได้ที่ย่างปลาให้เป็นทานแป๊บนึงแม่ใส่ไหมนะครับสมออกแล้วว่าท่าน เฮ้ยนะครับกินของปลา
พักจนตายไปเลย
ต้มปลานิลแบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง สมพอดีแหละ เนื้อปลามันดีพี่น้อง เนื้อปลากำลังมันเลยแซ่บแซ่บสมพอดีเลยพี่น้องโอเคครับ เอากินกับปลา ต้มปลานิลริมสระน้ำบรรยากาศ ครัวริมปลาใหญ่มากพี่ละ กล้องกินดานะครับ เห็นไหมพี่น้อง กำลังย่างปลา ย่างปลาของเขานะครับเห็นบ่ เดี๋ยวสักหน่อยแม่ใส่ไม้ตำหงเผ็ดเผ็ดปุ่นนุ่มนากำลังอยู่มุมพุ่นอยู่เดี๋ยวกันมาอีกนะครับพี่เบิร์ดนะครับกำลังหา นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สักรอบนะครับเนาะนะครับตอนนี้ทีมงานของเรานะครับบาวเบิร์ดนุ่มนัดกับกำลังขึ้นมาจากน้ำและสิได้กินข้าวช่วงเที่ยงบ่ายๆกันแล้วครับ แม่ใส่ไม้สิได้ตำมะละกอกันแล้วนะครับตำมะละคุงกันแล้วนะครับปลาย่างกำลังงามๆพี่น้องวันนี้ต้มปลานะครับต้มปลากับ ย่างปลานิลกันนะครับบรรยากาศริมน้ำมากินข้าวป่านะครับ ช่วงวันหยุดชิวๆนะครับก็โรงงานแม่ใส่ไม้ก็หยุดไปแล้วล่ะ หยุดแล้ววันนี้ จ้ะเอาขยักมาไม่ละ นะครับแต่ของผมก็ยังทำงานอยู่นะครับคนที่ทำงานก็ทำงานกันไปนะครับเพราะว่ายังไม่ปิดก็มีนะครับคนที่ปิดก็ ว่ากันไปนะครับเอาแม่ใช่ไหมครับตำหงกันบัดนี้กินบรรยากาศช่วงย่ำบ่ายนะครับครับมีเบิร์ดกับนุ่มนัดก็กำลังขึ้นมาแล้วนะครับ ทำแบบง่ายๆกันนะครับเอาหิมทงหิมทากันเลยนะครับ ทางไกลกำลังจัดสัญญาถ่ายรถเท่านี้แหละขั้วเฮาง่ายมาพี่มานี่ ย้ายมาที่คลองกินดากันนะครับบรรยากาศเคยมาตั้งแต่งวดก่อนแล้วครับ งวดนั้นมันหมานงวดนี้ก็หมานเหมือนเดิมครับผมพอได้กินพอได้กิน
มาผู้เดียวเลย รักวิชาไปเบิดหรอ
บ่โอเคแล้วนะครับ นี่สร้างไก่กำลังปรุงแจว
นี่หมอยังเบิด
แจวนะครับแจวดีป่า
จำทาง
แจวจีดีปลานิ่นนะครับ แม่ใส่ไม้ตำบักฮงจัดๆกินเป็นแก้วเป็นผักนะครับ บรรยากาศกะ แดดๆได้จังหน่อยก็อย่างมันบายคลอยมาแล้วนะครับบายคลอยมาแล้วนะครับ ในทีมงานของเฮานะครับวันนี้มาขอกินข้าวปลาสักมื้อนึงครับผม ทีมงานของช่างไก่นะครับลูกค้าช่างไก่ตอนนี้ก็อย่าโทรมาหาเด้อเพราะว่าออกมาป่ามาเขาแล้ว
โอ้ยโทรมาโลดโทรมาโลด
โทรมาหลบบ่
โทรมา
เออ
รับเสมอ
รับเสมอเอาแต่เอาเงินมาให้ไว้ท่านนะโอเคนะครับ แม่สบายจอยตับหงสักก่อนป่ะนี่จวดๆช่วงบ่ายนะครับ บรรยากาศดีครับผมช่วงบ่ายๆจังน้อยกับบรรยากาศช่วง ตะเวน ตกดินจังน้อยนี่บรรยากาศกำลังเสียหาปลาพอดีนะครับกินแล้วกัน น้ำลายก็ลงอีกจักปากสองปากแล้วก็ โอละนอกันนะครับ วันนี้ชิวๆครับผมวันนี้มาแบบว่าหาไปกินมากมายนะครับให้หากินแบบ พอได้อยู่ได้กินนะครับ ครับเมื่อ มันม่วนๆกันถือว่ามากินข้าวปลากันสักทีหนึ่งนะครับ หมดก้อนเนี่ยน้องใบเฟิร์นบ่ได้มา เออมันนี้กองใบเฟิร์นบ่ได้มามันนี้แต่น้องสายไหมมานะครับ
ไปนั่งโฮมไปนั่งโฮม
หลับไปนั่งโฮมเร็วๆปลากำลังสุก น้องสายไหมกินปลาตัวใหญ่ๆเลยมันนี้ ไหนแม่สายไหมตำบักหุ่งก่อน เครื่องปรุงเรานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ บักพริกบักนองบักนาวว่ากันไปหลดบักฮุงเฮิมฝานเฮิมใส่เลยนี่ บักฮุงเฮิมนี่ก็ได้สมนาคุณจากกันสร้างไก่เปลวของ
ตัดออก
ลูกน้อง นะครับ เอาตามอันมันดังโปรแห้งโพด สุกแล้วไก่สุกแล้ว
โอ้ยขางแน่จังเลย
<laughs> ครับบรรยากาศ
เขาห้ามดิบๆสุกๆเด้คันว่าดิบก็ดิบเลยเด้
ตำบักฮุง โอเคครับผม
อันนั้นเอาออกไปตัวนั้น จ็อกเกอร์
พี่เด็กคอยออกแล้วพี่ไหมพี่ ตัวบักใหญ่หนึ่งว่าท่าน
เฮ้ยเอามันขึ้นแล้วน้ำมัน
เฮ้ยย่างปลา บักหอย เชอรี่กับมี่
นั่นตะล่อมตะล่อมตะล่อมเห็นว่ามันขึ้นมันก็ขึ้น
เชอรี่นะครับมันจะไปย่างแมลงเชอรี่มันด้วย
ปลา
ก้อยก็ได้นะครับเชอรี่ได้มาหลายลูกอยู่หลายหน่วยอยู่แมลงยังเจอกันครับผม
แห้งว่าอยู่หัน
ก้อยหอยเชอรี่เดี๋ยวจังปลากันในอาทิตย์หนึ่ง ช่วงบ่ายผ้าขาวผ้าใบนะครับ แม่สายแม่กำลังตักแกงต้มปลานะครับต้มปลาไปนะครับต้มปลาต้มหง ย่างปลานุ่มนัดก็ว่ากันไปกำลังมาพี่น้อง โอเคครับผมนี่เบ้ยสดแซ่บๆพี่น้องเอ้ย แมนแมนแมนมาหลด เดี๋ยวคืมแล้วคืมแล้วมีก้อนขี้ฟ้าแล้วพี่น้องมา
เข้มบาน
คลองจินดานะครับครับมากินกับปลานะครับกับน้องสายไหมกันมื้อนี้ครับพี่น้อง
นี่ดิ นี่ยกตัวอย่างไป บัว
เอานี่ไป
ไข่มันออกมาข้างนอกนะเพิ่นยอง
แม่สายไหมสร้างไก่นะครับนุ่มนั่นแหละครับพี่เบิร์ดของเฮานะครับพี่ชายเพื่อนคือเก่านะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
กินข้าวอยู่ลูก
หัวนี่ไม่ได้ดิกันออดแอดมากเลย
บรรยากาศ ช่วงบ่ายๆเกือบบ่ายสองบ่ายสามโมงครับกินข้าวเที่ยงนี่
สุดยอดเลย
เล่นตาได้บ่
ข้าวเที่ยงบ่ายสองโมงสามโมงพี่น้อง
หัวแล้วดูดด้วยแล้ว
ก็เพราะว่ามื้อเช้ามาสายนิดจักหน่อยนะครับแบบว่าแบบชิวๆกันนะครับ
ดี เนี่ยอื่นเอาจองหัวอย่างเดียว
มาแบบชิวๆ มาเด้อแม่ไปเฟิร์นเด้อเบิ่งนมนัดเฮ็ดจัดการได้ไหม
มาหัวกับมากันเลย
ย่างปลา
รู้ละตักมาแล้ว
ต้มปลาตำมะฮุง
เราจองหัวอย่างเดียวอะ
บรรยากาศแซ่บๆแก้ว
หัวกินรอด
เผ็ดแม่ใช่ไหมอันนี้แก้วขมสร้างไก่นะครับต้มปลาตำมะฮุงเฮิมเฮ้ย
ตุ้มเมื่อบ้านไปรถบ่เงินดอกตุ้มเมื่อบ้านเนาะ
ซุปอยู่กาดบุงเงินว่ากันนุ่มนัดว่า บุงเงินเด้อซุปอยู่บ้านว่าซั่นมาพี่น้องครับพี่แล้วว่าซั่นมานะครับ